ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ขายที่นี่เหรอคะ ใช่แล้วลูก บิดาตอบรับอย่างชัดเจน เล่นเอาลูกสาวนิ่งขึงไปชั่วขณะ ขายทำไมคะ ทำไมต้องขายด้วย คำถามของหล่อนทำให้ผู้ถูกถามต้องถอนใจยาว คุณจำลองรู้ว่าลูกเคยชินกับที่นี่ และเติบโตมาที่นี่ แต่ในอนาคตหล่อนจะลืมได้ เมื่อไปพบสิ่งที่ดีดึงดูดความสนใจได้มากกว่า พ่อแก่เต็มทีแล้วนะนิด แล้วก็เหนื่อยมามากแล้วด้วย ที่นี่มันก็ใหญ่เกินไป แล้วก็หนักเกินไปที่นิดจะรับผิดชอบ พ่ออยากให้นิดได้เรียนต่อ ได้เห็นแสงสี ได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ แทนที่จะหมกตัวอยู่กับป่าเขา แล้วก็งานของผู้ชาย พ่ออยากเห็นนิดแต่งตัวสวยๆแทนยีนกับเชิ้ตที่ใส่อยู่นี่ แล้วก็อยากเห็นนิดเป็นกุลสตรี กุลสตรี นิทราย้ำคำของพ่อแล้วทำตาเหลือก ทำไมพ่อคิดแบบนั้นล่ะคะ หนูไม่ได้อยากแต่งตัวสวยไม่อยากเรียนต่อ ไม่ได้อยากนั่งรถเก๋งโกโก้อย่างที่พ่อเคยคิดเลยนะคะ นิดอยากอยู่ที่นี่ค่ะ นิดจะทำงานแทนพ่อเอง นิดทำได้ทุกอย่างนะคะ พ่อเชื่อใจนิดสิคะ นิดทำได้จริงๆ หล่อนพูดเร็วจนให้คะแนนเกือบไม่ทัน อย่าขายที่นี่เลยนะคะพ่อ อย่าขายเลยนะคะ หนูสามารถทำได้ค่ะ เสียใจนะลูก พ่อตกลงกับคุณรอนเขาแล้ว คำตอบของคุณจำลองทำให้นิทราอ้าปากค้าง หันขวับไปมองคนที่นั่งเงียบอยู่ไกลนักทันที หมายความว่าพ่อขายไปแล้วหรือคะ พ่อกับรอนตกลงกันแล้ว คุณจำลองย้ำ แต่เขายังไม่ได้จ่ายเงินไม่ใช่หรือคะ ดูบิดาจะไม่รับฟังความเห็นของหล่อนนัก คุณจำลองยกมือขึ้นโบก อย่าแย้งเลยลูก พ่อตัดสินใจแล้ว นิดเป็นผู้หญิง ต้องการคนดูแลที่ดี ในที่ที่ดี ซึ่งไม่ใช่ที่นี่ คุณจำลองพูดแล้วก็หลับตาลง ทำท่าถอนใจยาวราวกับเหนื่อยอ่อน กิริยาของบิดาทำให้นิทราพูดไม่ออก ได้แต่ทำหน้านิ่วคิ้วขมวด มองชายหนุ่มที่ร่วมรู้เห็นอยู่ด้วยอย่างไม่พอใจ หล่อนรู้ว่าเขาอยากได้ไร่ปศุสัตว์แห่งนี้แน่นอน เพราะมันไม่เจริญมาก และกำลังจะเจริญรุดหน้าไปเรื่อยๆ ชายหนุ่มเองก็ดูไม่รู้จะพูดอะไรถูก รอนลุกขึ้นทำท่าจะเดินออกจากที่นั่น เดี๋ยวค่ะ หล่อนเรียกเขาไว้ แล้ววิ่งอ้อมเตียงมาดักหน้า ฉันขอร้องค่ะ อย่ารับซื้อไร่นี้จากพ่อนะคะ รอนมองหน้าหล่อนแล้วถอนใจ คุณต้องบอกให้ท่านตัดสินใจ ไม่ใช่ผม แต่คุณไม่ซื้อก็ได้นี่คะ ที่คุณมีอยู่ก็กว้างขวางใหญ่โตอยู่แล้ว คุณยังต้องการของเราไปทำไมอีก มันเป็นเหตุผลส่วนตัว และเป็นธุรกิจของผมกับคุณพ่อของคุณ ท่านต้องการให้คุณอยู่สบาย มากกว่าจะเหนื่อย และอีกอย่างหนึ่ง คุณก็ไม่แข็งแรงพอจะบริหารไร่ปศุสัตว์ขนาดใหญ่แบบนี้ แต่ดิฉันทำได้นะคะ เมื่อมีคุณพ่อคุณเป็นหลัก แล้วถ้าไม่มีท่านล่ะ คุณจะทำยังไง คำถามของเขาทำให้นิทราต้องอ้ำอึ้ง รอนทำท่าจะเดินออกจากห้อง แต่หล่อนคว้าแขนเสื้อที่พับมาถึงข้อศอกของเขาเอาไว้ก่อน ฉันจะทำให้ได้ ถ้าคุณปฏิเสธท่าน รอนมองหล่อนนิ่งอยู่อึดใจก่อนจะส่ายหน้า ไม่ได้หรอกคนสวย เราไม่ได้เล่นขายของกันนะ เขาสรุปแล้วดึงมือหล่อนออกจากแขนเสื้ออย่างสุภาพ ก่อนจะเดินจากไปเงียบๆ นิทรากระทืบเท้ากับพื้นอย่างฉุนเฉียว ก่อนจะหันขวับมามองบิดาบนเตียง ไม่มีวัน หล่อนบอกตัวเอง นิทราจะต่อต้านการขายไร่คราวนี้สุดความสามารถ หล่อนรักที่นี่ รักแผ่นดินผืนนี้ และไม่มีวันจะยอมขายให้ได้ หล่อนจะทำให้ได้ และจะต้องทำให้ได้ และทำให้ได้ด้วยตัวเอง หล่อนจะหาคนมาช่วย และอาจขอพึ่งลุงสมร ซึ่งเป็นหัวหน้าคนงานมานาน ลุงสมรต้องช่วยหล่อนได้แน่ แต่ก่อนอื่น ต้องทำให้พ่อเปลี่ยนใจไม่ขายไร่ ให้นายรอนจอมยโสคนนั้นเสียก่อน จะทำอย่างไรดี นิทราคิดไม่ออก ขณะนั้นเองคุณหมอสง่าก็เดินลงมาจากห้องพัก สาวน้อยจึงก้มลงมองตัวเอง ซึ่งยังไม่เรียบร้อยอะไรสักอย่าง หล่อนวิ่งปลือ สาวเท้าขึ้นไปบนบันไดทันที คุณหมอรอนิดหน่อยนะคะ นิดแต่งตัวเดี่ยวเดียว บางเวลานิทราก็เหมือนเด็ก ยังขี้เล่นซุกซนและไม่ระวังตัว คุณหมอสง่าเดินส่ายหน้ายิ้มยิ้มลงมา จนถึงข้างล่าง และพบกับรอนซึ่งยืนกอดอกหลบอยู่มุมหนึ่ง ดวงตาของเขากำลังมองตามร่างบาง ที่วิ่งปลูดขึ้นบันไดไปอย่างรวดเร็วนั่น คุณหมอสง่ายิ้มกับเขา แล้วมองตาม คุณนิดน่ะถึงจะไม่ใช่เด็กแต่ก็ยังไม่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวหรอกคุณรอน ความคิดของแกกับเรายังสวนทางกันอยู่ รอนไม่มีความเห็น ได้แต่ก้าวตามคุณหมอเข้าไปในห้องคนป่วยอีกครั้ง หน้าตาหมอสง่าไม่ค่อยดีนักเมื่อเห็นผลเอ็กซเรย์ นิทราไม่รู้หรอกว่าหมอสง่าและรอนพูดอะไรกัน แต่จากสีหน้าของคนทั้งสองดูเครียดขรึมจนน่ากังวล คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ หล่อนพยายามจะถามแต่คุณหมอเพียงตบไหล่ให้เป็นคำตอบ บิดาของหล่อนผ่านกรรมวิธีตรวจสอบทุกชนิดหลายชั่วโมง นิทราเดินอยู่นอกห้อง นั่งบ้างยืนบ้าง ไปมาอย่างกระวนกระวายใจ และในที่สุดคุณหมอก็ออกมาหาหล่อน คุณนิดกลับไปก่อนเถอะนะเดี๋ยวหมอจะให้คนไปส่ง ไม่ไปค่ะ นิทรายืนยันทันที นิดจะอยู่ดูคุณพ่อ วันนี้คงยังไม่ได้คำตอบแน่นอนหรอกนะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ นิดรอได้ค่ะ ขอพบคุณพ่อก่อน ท่านหลับอย่าเพิ่งกวนเลยนะ ที่ไร่ยังมีอะไรค้างอยู่หลายอย่างไม่ใช่หรือ ลุงสมรอยู่นี่คะ แต่ลุงสมรก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้นี่ คุณนิดควรจะไปอยู่ดูแลเอง คำแนะนำของหมอเองที่พยายามจะให้หล่อนกลับไป ทำให้นิทราลังเล แล้วลุงหมอรีบส่งข่าวนะคะ แน่นอน ถ้าคุณพ่อตื่นลุงจะบอกว่าคุณนิดกลับไปดูแลไร่ท่านจะได้วางใจ แน่นอนนิทรารู้สึกพอใจ ผสมกับความเป็นห่วงบิดา ถ้าท่านรู้ว่าหล่อนดูแลไร่ได้ บางทีท่านอาจจะไม่ขาย หล่อนคิดพลางมองผ่านกระจกเข้าไปเห็นรอนยืนมองออกมาจากห้อง และสบตากับเขาอยู่ชั่วขณะหนึ่ง นิทราบอกตัวเองว่าจะต้องพิสูจน์ให้พ่อเห็น ว่าหล่อนดูแลไร่ได้ พอๆกับต้องพิสูจน์ให้พ่อรู้ ว่าไม่ควรขายไร่ให้กับนายคนนี้ แต่จะทำยังไง นิทราถามตัวเองเมื่อหันหลังให้เขาแล้วเดินออกจากประตู จะว่าเขาไม่มีเงินอาจโกงพ่อชนิดซื้อไม่จ่ายก็ได้ หรือจะว่าเขาเป็นคนไม่ดีอาจจะดูคนเก่าคนแก่ของพ่อต่อไปไม่ดีเท่าที่ควรก็คงไม่มีน้ำหนัก พ่อคบเขามานานแล้วคงไม่เชื่อหล่อน แล้วจะทำยังไง นิทรานึกถึงสายตาของเขาที่มองมายังหล่อน แล้วหยุดกึกลงหน้าประตูโรงพยาบาลนั่นเอง เป็นไปได้ไหมที่เขามองหล่อนเพราะนิทราสวย มองอย่างผู้ชายมองผู้หญิงที่ถูกใจก็ว่าได้ ถึงจะไม่รักก็เถอะ หล่อนจะฟ้องพ่อดีไหมว่าเขามองหล่อนชอบกลชอบกล พ่อจะได้โมโหแล้วเลิกติดต่อธุรกิจด้วย นิทราส่ายหัวกับตัวเองแล้วว่าเหตุผลเบาไป ไม่มีน้ำหนักพอพ่อคงหัวเราะแล้วหาว่านิทราคิดมากเกินเหตุก็ว่าได้ แล้วทำยังไงจึงจะไม่คิดมากล่ะ ให้มีเหตุมีผลหน่อยพอจะเล่นงานให้นายคนนี้เข้าหน้าพ่อไม่ติด แล้วโกรธกันไปเลยนะ นิทราเดินคิดมาจนถึงรถของโรงพยาบาล และมองหาคนรถซึ่งเดินตรงมาแล้ว เขาคงได้รับคำสั่งจากคุณหมอมาเรียบร้อย สาวน้อยเกิดความคิดขึ้นมาได้อย่างหนึ่งเมื่อหล่อนนั่งรถกลับบ้านนั่นเอง แก้มของหล่อนแดงเรื่อและต้องรีบขบริมฝีปากอิ่มย้อยของตนเอาไว้แน่น เมื่อนึกถึงแผนการขึ้นมาได้ แล้วหล่อนจะมีโอกาสได้เล่นงานเขาเมื่อไหร่ล่ะ ปกติเขาก็ไม่เข้าใกล้หล่อนอยู่แล้ว แล้วเขาจะมาค้างที่บ้านอีกไหมนะโอกาสมันจะเปิดให้นิทราอีกหรือเปล่า และหล่อนก็ต้องมองหาคนช่วยเหลือด้วย เพราะมันต้องมีคนเห็นเหตุการณ์ นิทรานึกวางแผนจนมาถึงบ้าน หล่อนก็โดดลงจากรถและเฝ้าแต่ครุ่นคิดว่าจะต้องทำยังไงดี ตกค่ำรอนมาถึงบ้านด้วยสีหน้าค่อนข้างเครียด ร่างสูงเดินลงมาจากรถจี๊ปเข้าบ้านและเห็นนิทราเข้าพอดี หล่อนหันมามองเขา และชายหนุ่มก็หยุดมองหล่อนนิ่งอยู่อย่างครุ่นคิด เวลานี้แขนเสื้อของเขาซึ่งพับไว้แค่ศอกเมื่อตอนเช้าถูกพับขึ้นไปจนถึงต้นแขนอวดให้เห็นกล้ามเนื้อตึงแข็งแรงตลอดลำแขนอย่างน่าดู เขาสวมเสื้อสีน้ำเงินซีด เช่นเดียวกับกางเกงยีนสีซีดๆคาดเอวด้วยเข็มขัดหนังเก่าๆสวมบูทสูงครึ่งแข้ง นิทรามองเห็นเรือนร่างสูงแข็งแกร่งไปด้วยกล้ามเนื้อชายฉกรรจ์ นั้นได้อย่างชัดเจน ความจริงหล่อนไม่อยากเข้าใกล้เขานัก แต่ความคิดเวลานั้นบอกว่าต้องทำ และถ้าไม่ทำไร่อันเป็นที่รักของหล่อนแห่งนี้ ต้องตกไปอยู่ในมือของเขาแน่ และหล่อนไม่ต้องการเช่นนั้น รอนไม่พูดอะไรแต่เดินขึ้นชั้นบนไปเงียบๆนิทราลุกขึ้นมองดูเขาด้วยสีหน้าและแววตาไม่พอใจ ยังไม่ทันไรเขาก็ทำท่าจะเข้าครอบครองบ้านของหล่อนเสียแล้ว สาวน้อยค่อยๆทรุดตัวลงนั่ง แล้วมองตามเขาไปด้วยสายตาหมายมาด รอนยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ระเบียงหน้าห้อง เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูในยามดึก เขาเดินมาเปิด แล้วต้องขมวดคิ้วเมื่อเห็นหล่อนถนัด นิทรายืนอยู่ตรงนั้น ในชุดนอนผ้าฝ้ายสีชมพูน่ารัก สายตาของรอนบอกเขาว่า นอกจากเสื้อตัวนั้น หล่อนไม่ได้สวมบราเซีย และอาจไม่ได้สวมอะไรเลยก็ได้ ทำไมแม่สาวน้อยถึงได้กล้าขนาดนี้ เขามองหล่อนอย่างสงสัย ดวงตาสองคู่สบกันนิ่งอย่างค้นคว้า ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ หล่อนถามเสียงเรียบ รอนขยับตัวแม้จะไม่แน่ใจนัก และผายมือเป็นเชิงเชิญ คุณยังไม่เปลี่ยนใจที่จะซื้อไร่ของเราใช่ไหมคะ หล่อนถามเขา และอีกฝ่ายก็พยักหน้า คุณคิดว่าพ่อยอมขายไร่ให้คนที่ทำอย่างนี้กับลูกสาวท่านไหมคะ ขาดคำ สาวน้อยก็กระชากคอเสื้อของตัวเองเต็มแรง และส่งเสียงกรีดร้อง รอนกระพริบตา แล้วขยับตัวอย่างคาดไม่ถึง ขณะนั้นเองที่เขาได้ยินเสียงประตูปิดบังจากข้างนอก และร่างบางของสาวน้อยก็โผล่เข้ามากอดรัด จนเสียหลักล้มลงไปบนเตียงด้วยกัน นิทราส่งเสียงร้องกรีดกรีด จนกลบแก้วหู และเขาตะครุบปากหล่อนไว้แทบไม่ทัน เวลานั้นเองที่ประตูห้องถูกเปิดพลัวเข้ามาพร้อมกับร่างสาวใช้ทั้งสองคนหน้าตาตื่น และลุงสมรหัวหน้าคนงานตามมารั้งท้าย รอนพูดไม่ออก เข้าใจสถานการณ์ของตัวเองแทบทันที หันมามองสาวน้อยบนเตียง ที่ก้มหน้าก้มตาจัดผ้า ที่หล่อนเป็นคนฉีกมันด้วยมือตัวเองมือไม้สั่น ในตาของหล่อนหรี่ลงเป็นประกายวาบ ตามด้วยความโกรธ เขาโดนเด็กหลอกให้เสียคนซะแล้วอย่างนึกไม่ถึง สันกรามของชายหนุ่มขบเข้าหากัน เมื่อสะบัดตัวเองลงจากเตียง ไปหยุดยืนหันหลังให้ทุกคน นิทราก็ฉลาดเป็นกรด หล่อนไม่พูดอะไรกับใครเลย ลงจากเตียงได้ก็วิ่งสวนใครต่อใครกลับห้อง เอมสาวใช้ พอเห็นสายตาของลุงสมรหัวหน้าคนงานเข้า ก็ตีสีหน้าไม่สนิท หล่อนทำท่าจะถอยตามนายสาวออกไปบ้าง แต่ถูกลุงสมรเรียกเอาไว้ เดี๋ยวสิเอม เข้ามาทันเวลาจริงนะ ลองเล่าให้ฟังสิว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงสมรทำเสียงกึ่งประชด ในตาที่มองมาส่อแววรู้ทันจนเอมกลัว ก็ เห็นเหมือนที่ลุงเห็นนะสิจ๊ะ ใช่ ลุงก็คิดว่างั้นแหละ แต่อยากรู้ว่าทำไม ทำไมอะไรจ๊ะ เอมไม่เข้าใจ ลุงสมรเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเอม แล้วมองเด็กรุ่นหลานอย่างค้นคว้า ไม่เข้าใจ งั้น ก็ไม่เข้าใจนะสิ ลุงสมรจะมาคาดคั้นอะไรกับเอมล่ะ เอมไม่ได้พยายามปล้ำคุณนิดนะ คุณคนนั้นต่างหากล่ะ เอมชี้นิ้วไปยังรอนที่ยืนหันหลังให้ ลุงต้องเล่นงานเขาสิ ไล่ให้ออกไปจากบ้านเราเดี๋ยวนี้เลย เขาไม่มีสิทธิ์จะมาทำอะไรแบบนี้กับคุณนิดนะ คอยดูเถอะ พรุ่งนี้คุณนิดฟ้องคุณพ่อแน่เลย รับรอง เอมพูดจบก็วิ่งแนบออกไปจากห้อง โดยไม่รีรอให้ใครได้เรียกไว้อีก รอนถอนใจเฮือกเมื่อประตูปิดดังโครม และหันมาประจันหน้ากับลุงสมร